ธนาคารออมสินจัดกิจกรรมตลาดนัดประชารัฐออมสินทั่วถิ่นไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ลาน สามศูนย์สี่ พลาซ่า อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี โดยนายสุนทรวิลาวัลย์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ร่วมกับนายชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน และมีคณะผู้บริหาร พนักงานธนาคารออมสิน ลูกค้าประชาชนในพื้นที่ร่วมงานเป็นจำนวนมากตลาดนัดประชารัฐออมสินทั่วถิ่นไทย จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ในการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า สร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการรายย่อยในชุมชน โดยมีร้านค้ามาร่วมจำหน่ายสินค้าภายในงานกว่า สองร้อย ร้านค้า นอกจากนี้ยังจัดให้มีการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง สำหรับนักเรียนที่เป็นสมาชิกธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสิน ภายใต้แนวคิด เสียงใสไมค์ชมพู ชิงทุนการศึกษารวมกว่า แปดแสน บาทในช่วงค่ำคืน ยังเต็มอิ่มไปด้วยความสนุกสนานและความบันเทิง จากศิลปินนักร้องชื่อดัง บ่าววี พร้อมเสียงหัวเราะจากตลกชื่อดัง เป็ดเชิญยิ้ม เด๋อดอกสะเดา และเดอะคอมเมเดี้ยนไทยแลนด์
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ก็คือว่าเราต้องการจะส่งเสริมช่องทางในการจัดจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบการในส่วนของกลุ่มที่เป็นเศรษฐกิจฐานรากนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นการตอบโจทย์ตามนโยบายของทางรัฐบาลที่จะพยายามที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนให้ให้กับประชาชนในต่างจังหวัดนะครับ
ตลาดนัดประชารัฐออมสินทั่วถิ่นไทยครั้งที่สอง จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ สนามกีฬากลาง มหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึง จังหวัดราชบุรี งานนี้เที่ยวฟรี ชมฟรีตลอดงาน
เพื่อประชาชน